บีบีกันสไนเปอร์ ระบบแก๊สกับระบบชักยิง อันไหนเหมาะจะลงสนามมากกว่ากัน ก่อนอื่นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งจะเข้าวงการ ต้องรู้ก่อนว่าสไนเปอร์มันคือตำแหน่งที่เหมือนจะเล่นง่าย แต่ก็ยาก และข้อจำกัดในสนามแม่งโคตรจะเยอะ อย่างเช่นใกล้ไป มึงก็ไม่สามารถใช้มันยิงได้ ต้องเปลี่ยนเป็นปืนพกเท่านั้น เพราะด้วยความแรงของปืนที่ได้รับอภิสิทธิ์มากกว่าชาวบ้าน บางสนามความแรงได้ 400 กว่า และน้ำหนักของลูกก็ยังได้มากกว่าอีก เพราะฉะนั้นถ้ามึงยิงเผาขนใครก็ตามกูว่ามึงโดนคนที่ถูกยิงต่อยแน่ ในส่วนของการเล่นในสนาม ระบบที่ได้รับความนิยมมากที่สุด นั่นก็คือระบบชักยิง เพราะด้วยราคาที่ถูกกว่า กูหมายถึงราคาเดิมๆอ่ะนะ แต่ถ้าเป็นปืนแต่งเต็ม บางกระบอกก็สามารถดาวน์รถมอเตอร์ไซค์ได้เลยทีเดียว ในส่วนของความแม่นยำก็เช่นกัน เดิมๆมาจากโรงงานก็ใช้ได้เลย ในขณะที่ระบบแก๊สซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความสมจริง และข้อดีของมันก็มีอย่างเดียว ก็คือความสมจริงนั่นแหละ อย่าง M40 VFC ของกูโบะของมันสามารถดึงได้จนสุด ช่องแคปปลอกก็เปิดออกได้เหมือนปืนจริงเป๊ะ และเสียงขึ้นลำเนี่ยโคตรจะไพเราะเสนาะหู แต่ด้วยมันเป็นระบบที่ผีเข้าผีออก ปัจจัยภายนอกมีผลต่อการยิงค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ เย็นไปก็แรงตก ร้อนไปก็แรงเกิน จนสามารถยิงทะลุอิฐมวลเบาได้ ส่วนความแม่นยำก็พื้นฐาน ไม่ได้ดีไปกว่าชักยิงเลย ของแต่งไม่ต้องพูดถึง แพงชิบหาย เพราะฉะนั้นถ้ามึงไปสายลงสนามก็ไปชักยิงเถอะ แต่ถ้ามึงไปสายสะสมเหมือนกู และเป็นพวกโรคจิตที่ต้องดมแก๊สเท่านั้นก็จัดไป